ตอนที่ สี่สิบห้า จุดเริ่มความรุ่งเรือง ตอน หก ก่อนจะเลิกการประชุม ทศพูดขึ้นอีกครั้งว่า ต่อไปนี้คำสัญญาจะไม่ใช้เป็นคำพูดอีกต่อไป จะใช้เป็นตัวอักษรเท่านั้น วันนี้ท่านอาจยังไม่รู้ แต่วันข้างหน้า หนังสือสัญญาฉบับนี้ ท่านคงจะอ่านออก อีกไม่กี่วันทางหมู่บ้านของเรา ก็จะขายหนังสือหัดคัดลายมือ และจะสร้างโรงเรียนเพื่อสอน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่อไปเราอยากให้ใช้ตัวหนังสือ สื่อสารเหมือนเหมือนกัน และแคว้นของพวกท่าน สามารถส่งคนมาเรียนได้ แต่ต้องออกค่าใช้จ่ายเอง เจ้าแคว้นทั้งสิบต่างก็ลุกขึ้น คำนับแก่ผู้เฒ่าลือและท่านเทวดา น้ำใจของท่านพวกเราขอรับไว้ เป็นบุญคุณอย่างสูง ก่อนออกจากห้องรับแขก ที่รวมเป็นห้องประชุม ท่านผู้เฒ่าก็ได้ให้ไอ้มา และน้องๆ เอาหีบทองคำไปเก็บไว้ ที่บ้านท่านเทวดา เพราะไม่มีใครต้องการให้เก็บ มันเป็นจำนวนทองมากมาย ไม่อาจดูแลรักษามันได้ คงมีแต่ท่านเทวดาน้อยเท่านั้น ที่ดูแลมันได้ เมื่อเจ้าแคว้นทั้งสิบได้เดินออกมาจากห้องรับแขก ก็มีสาวน้อยห้าคนถือถุงข้าวโพดคั่วมาให้กับเจ้าแคว้นทั้งสิบ ท่านหนานเมื่อได้ถุงข้าวโพด ก็จับข้าวโพดคั่วใส่ปากทันที ความเชื่อว่าหมู่บ้านเทวดาย่อมมีของดีของอร่อยอย่างแน่นอน เมื่อได้กินก็ไม่ผิดหวัง ได้เอ่ยถามท่านอื่นว่า นี่ท่านเสียง เจ้าสิ่งนี้มันอร่อยมากใช่ไหมท่าน ท่านเสียงตอบว่า ใช่ใช่อร่อยมาก เคยได้ยินชื่อเสียง แต่ไม่เคยได้กินสักที เพิ่งได้กินก็วันนี้ มันอร่อยสมคำเล่าลือจริงๆ นี่ ท่านสุพรรณ พรุ่งนี้ขากลับ ไม่รู้ว่าร้านขายข้าวโพดคั่วจะเปิดทันไหม ท่านสุพรรณเดินไปหา ท่านเทวดา ท่านพรุ่งนี้ร้านข้าวโพดคั่วจะเปิดก่อนรถจักรไอน้ำ ก่อนออกเดินทางหรือไม่ เราอยากซื้อไปฝากลูกสาวที่แคว้นของเรา ท่านเทวดาตอบ อ๋อ ร้านเปิดก่อนนานโข เมื่อกินไปเดินไป ก็มาถึงโดยที่ไม่รู้สึกตัว เห็นโรงผลิตที่ใหญ่โต ได้แหงนมองคอตั้งบ่า ดูโครงเหล็กหลังคากระเบื้องที่สูงหลายสิบคนต่อกัน เสาก็เป็นเหล็ก โครงหลังคาก็เป็นเหล็ก แถมยังมีเหล็กที่ขวางระหว่างเสา ยกของหนักเป็นตู้รถจักร ยกย้ายไปได้ทุกที่ แล้วยังมีคนใส่หมวก ใส่ถุงมือหนังควาย จับแสงอาทิตย์มาละลายเหล็ก สายตาที่มองถึงกับตาลาย มีเมฆหมอกเป็นวงกว้าง แล้วก็เห็นเหล็กติดกัน ท่านเจ้าแคว้นป่าตึงเมื่อเดินมาอีกด้าน กับท่านสง่า ก็เห็นเครื่องขนาดใหญ่ ปาดเหล็ก สร้างวงกลม เครื่องเจาะรูเหล็ก ที่ดังสนั่น ช่างไม้ก็ทำที่นั่งและพื้น ข้างในตู้รถจักร มีช่างอยู่ทุกประเภท ทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร หน้างานใครหน้างานมัน แต่มีความสัมพันธ์ของงานเข้ากันอย่างดี ท่านเจ้าแคว้นทุกคนที่ได้เห็น ปากบอกว่านี่มันคือมืออาชีพ ที่ไม่มีที่ไหน เขาจะทำกันได้อย่างนี้พวกเราแค่ได้มาเห็นโรงผลิตก็นับว่าเป็นบุญตาอย่างยิ่งแล้วเมื่อเดินดูกันจนเหนื่อยมีการถามถึงเครื่องมือการสร้างสิ่งที่ได้รับจากการตอบคำถามไม่มีใครเข้าใจในชื่อเครื่องมือหรือแม้แต่เอามาทำอะไรทุกคนได้แต่ผงกหัวเพื่อให้ผ่านคำตอบนั้นไปทุกคนไม่รู้ไม่ใช่เพราะเขาโง่แต่เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือชั้นสูงเกินกว่าคนทั่วไปจะรู้ได้เมื่อเจ้าแคว้นทั้งสิบได้เดินออกมาจากโรงผลิตสังเกตว่าภายในส่วนอื่นก็มีโรงผลิตอยู่อีกหลายโรงขณะที่เจ้าแคว้นต่างๆกำลังคิดก็มีเสียงหัวเราะเฮฮามาจากกลุ่มแม่บ้านเจ้าแคว้นต่างคิดข้างในคงเป็นที่ผลิตอะไรสักอย่างแน่เลยคนภายนอกคงห้ามเข้าสินะใช่แล้วทศเปิดให้ดูแค่โรงผลิตรถจักรไอน้ำเท่านั้นส่วนโรงผลิตอื่นๆไม่เปิดให้เยี่ยมชมแม้แต่โรงหลอมเหล็กก็ด้วยเช่นกัน ท่านเจ้าแคว้นทั้งสิบได้กล่าวขอตัวกับที่พักทศกล่าวว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะขอเลี้ยงต้อนรับท่านเจ้าแคว้นนะท่านเจ้าแคว้นทางสิบตอบยินดีแล้วเดินจากไประหว่างทางเจ้าแคว้นสีได้กล่าวขึ้นว่าถ้ารถจักรไปถึงแคว้นเราเมื่อไหร่เราจะซื้อปูนไปสร้างถนนแล้วจะซื้อจักรยานหลายร้อยคันไปปั่นแทนการเดินใช่แล้วท่านเราก็มีความคิดเหมือนกับท่านนี่แหละเราเคยคิดมาตลอดว่าพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยสิ่งใดจนมาถึงวันนี้เราตกใจกับสิ่งที่เห็นไม่มีทางที่พวกเราจะทำได้เหมือนพวกเขาได้แม้แต่สิ่งเดียวอยากรู้นะว่าในหัวของท่านเทวดามันมีอะไรอยู่ข้างในถึงได้รอบรู้ไปหมดทุกอย่างไม่แปลกใจที่ท่านสามารถสร้างอาวุธที่ทรงอานุภาพที่ทำให้ทุกแคว้นต่างก็หวาดกลัวดีที่ท่านเป็นคนจิตใจดีมีคุณธรรมไม่มีความคิดที่จะทำลายล้างผู้อื่นเพื่อขึ้นเป็นใหญ่แล้วก็มีการหยอกเกิดขึ้นท่านยาวพูดนี่น้องสุพรรณท่านเทวดายังเป็นโสดอยู่นะวัยก็น่าจะพอๆกับหลานสาวของพี่อยู่นะท่านสุพรรณถึงกับเขินอายเมื่อถูกพี่ชายแหย่เล่นท่านเหนือพูดนี่สองพี่น้องคุยอะไรกันหรือท่านยาวยิ้มแล้วตอบว่าอยากมีลูกเขยเก่งๆแบบท่านเทวดาโอ้คงยากหน่อยนะท่านโน่นคนที่เดินข้างหน้าท่านมนตรีเจ้าแคว้นป่าซางก็มีลูกสาวที่วัยใกล้เคียงกับท่านเทวดาอยู่ด้วยนะแล้วยังมีท่านยอดแคว้นป่าไหนอีกล่ะคนนั้นลูกสาวกำลังโตอายุสิบสี่ปีเป็นที่งดงามยิ่งนักท่านยาวแคว้นป่าหวายถึงกับบ่นอุบเฮ้อให้มันได้อย่างนี้สินะคงต้องแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งเสียแล้วล่ะไอ้น้องเอ๋ยแล้วท่านสุพรรณก็หันมาบอกกับพี่ชายว่าขี้แห้งมันยังถูกใจหมา วาสนาคนอาจถูกใจท่านก็ได้ท่านยาวหัวเราะในลำคอฮือฮือก็ขอให้เป็นเช่นนั้นหลานสาวของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นี่นาพี่น้องสองแคว้นเดินตามหลังกลุ่มเฮฮาตามประสาพี่น้องทางด้านท่านเทวดาสวัสดีท่านเทวดาเจ้าขาทศหันมาตามเสียงน้ำปลาขวดที่แล้วอร่อยใช้ได้ไหมเจ้าคะอ๋อสวัสดียายสีน้ำปลาอร่อยใช้ได้รสชาตินี้แหละวันนี้ได้ทำเพิ่มให้ท่านอีกสองไหนะเจ้าคะโอ้ขอบคุณมากน้ำปลาที่ร้านอาหารหมดพอดีทศเห็นอาการยายสียายมีเหตุอันใดกับเราหรือเปล่าเออท่านเก่งจังดูยายออกคือว่าท่านจะเปิดโรงเรียนสอนหนังสือยายอยากจะขอให้รับหลานชายมาเรียนด้วยได้ไหมทศคิดว่าหลานชายของยายสีคือใครอ๋อเจ้าดาบตอนนี้อายุก็เจ็ดขวบแล้วนี่มันเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ถูกลักพาตัวตอนนั้นดีขึ้นมากเลยเจ้าค่ะไม่เที่ยวเล่นไปไหนไกลหูไกลตาผู้ใหญ่อีกเลยอ๋อดีแล้วโรงเรียนที่จะเปิดเป็นของหมู่บ้านของเราทุกคนมีสิทธิ์ได้เรียนฟรีกันทุกคนยายสียิ้มยายขอขอบคุณมากเจ้าคะทศยิ้มแล้วพูดต่ออุปกรณ์การเรียนสมุดดินสอหนังสือไม่ต้องซื้อหมู่บ้านออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดแม้แต่อาหารกลางวันก็จะมีให้กินด้วยนะและผู้ใหญ่ก็สามารถไปเรียนกับเด็กก็ได้อีกด้วย สิ้นเสียงของท่านเทวดาน้อยกลุ่มแม่บ้านทุกคนต่างก็แสดงความดีอกดีใจการรู้หนังสือมีข้อได้เปรียบกับคนอื่นมากมายแล้วอยู่ๆเสียงอีอ้อยก็ดังขึ้นมาท่านเทวดาน้อยเจ้าขาเมื่อไหร่ท่านจะร้องเพลงอีกครั้งเจ้าคะพวกเราอยากฟังท่านร้องเหลือเกินเจ้าค่ะทดตอบเย็นนี้ไงที่ร้านอาหารหน้าหมู่บ้านเราจะเลี้ยงต้อนรับเจ้าแคว้นทั้งสิบอ้าวแล้วพวกเราจะไปฟังได้หรือเจ้าคะได้สิเพราะพวกท่านเป็นคนของหมู่บ้านเรางั้นก็พอดีเลยประเดี๋ยวพวกท่านกลุ่มแม่บ้านไปช่วยทำอาหารเลี้ยงเจ้าแคว้นที่จะมาด้วยนะเมื่อท่านเทวดาพูดจบอีเพนฝ่ายบัญชีหน้าหมู่บ้านที่มาแจ้งรายรับกับฝ่ายบัญชีรายจ่ายในหมู่บ้านก็ได้วิ่งออกไปที่เตาเผายิบซ้ำได้ยินเสียงตะโกนบอกคนรักด้วยความดีใจเฮ้ยพี่มารีบทำงานให้เสร็จเย็นนี้ท่านเทวดาน้อยจะร้องเพลงให้ฟังอีกแล้วเสียงตะโกนของอีเพนทำให้ผู้คนโดยรอบก็ได้ยินไปด้วยเสียงการทำงานบวกกับเสียงเครื่องจักรในเวลานี้กลับกลายเป็นเสียงพูดคุยกันต่างก็นึกถึงความสนุกสนานในเวลาตอนนั้นเป็นบทเพลงที่แสนไพเราะในเวลาแค่ชั่วประเดี๋ยวข่าวว่าท่านเทวดาจะร้องเพลงก็ได้รู้กันไปทั่วช่วงเย็นทศปั่นจักรยานไฟหน้าหมู่บ้านก็ต้องตกใจเพราะมีคนวัยทำงานทั้งหมดมานออยู่เต็มร้านอาหารถึงขนาดทำให้ล้นออกมาข้างนอกหนึ่งในนั้นมีสิ่งกลมๆเคลื่อนไหวอยู่ด้วยโอ้โหก้านกล้วยก็มาฟังกับเขาด้วยหรือนี่ทำไมไม่พาเข้าหลังเวทีด้านหลังก็มีทางเข้านี่นา ฝ่ายเจ้าแคว้นทั้งสิบต่างก็แปลกใจกับผู้คนมากมายที่มารวมตัวกันกินข้าวบ้านก็สั่งกับแกล้มดื่มสุราในร้านอาหารเฉพาะวันนี้วันอื่นไม่เห็นมีแต่อย่างใด โต๊ะของท่านเจ้าแคว้นทั้งสิบอยู่ด้านในหน้าเวทีเหลือห่างอีกสามวาก็จะถึงเวทีที่เอาไว้ให้คนสำคัญนั่งด้านหลังเวทีมีการตกแต่งประดับไปด้วยของแปลกๆทำเอาท่านเจ้าแคว้นต่างก็ตื่นเต้นไปด้วยไม่เคยเห็นการต้อนรับที่เป็นเยี่ยงนี้มาก่อนบรรยากาศโดยรอบทำให้รู้สึกผ่อนคลายออกไปทางมีชีวิตชีวาไม่เหมือนงานเลี้ยงทั่วไปที่หมู่บ้านเทวดานี้ช่างแปลกแท้ท่านสุพรรณกระซิบกับพี่ชายนี่พี่ยาวหมู่บ้านแห่งนี้น้องว่ามันใช่เมืองมนุษย์ที่อยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกับพวกเราหรือเปล่าทำไมมันถึงได้แตกต่างกับผู้คนส่วนใหญ่ในใต้ฟ้านี้เหลือเกินพี่ลองดูสิ่งที่พวกเขาสร้างความเจริญและผู้คนไม่มีเหมือนผู้ใดแคว้นไหนเสียด้วยซ้ำพี่ชายผงกหัวยอมรับแล้วพูดว่าพวกเราก็ส่งเสริมให้คนจากแคว้นมาเกี่ยวดองกับพวกเขาสิถ้าแคว้นของพวกเรามาอยู่ใต้ร่มเงาของหมู่บ้านเทวดาต่อไปใต้ล่านี้จะมีสิ่งใดให้น่ากลัวอีกคำพูดของพี่ชายทำให้ท่านสุพรรณถึงกับหยุดนิ่งไปชั่วคราวแล้วพูดออกมาว่าแล้วพวกต่างภาษามันโจมตีไปกี่เมืองแล้วพี่พี่ชายส่ายหัวไม่รู้แต่พี่คิดว่าคงอีกนานกว่าพวกมันจะมาถึงที่นี่ได้ข่าวว่ากำลังรบของพวกเขาช่างยิ่งใหญ่นักอืมคงจะเป็นเช่นนั้นตอนนี้ที่แข็งแกร่งที่สุดของแผ่นดินเราก็คงมีแต่หมู่บ้านเทวดาเท่านั้นที่พวกเราจะพึ่งได้ท่านสุพรรณเป็นแคว้นที่ไกลสุดจากกลุ่มแคว้นทั้งสิบแต่อยู่ห่างเมืองคนต่างภาษาถ้าเดินทางไปถึงเมืองที่เคยรู้จักจะต้องใช้เวลาถึงหกเดือนแต่ตอนนี้ถูกทำลายไปแล้วข่าวคราวเลยไม่ชัดเจนนัก ระหว่างนั้นท่านเทวดาก็ได้เดินขึ้นไปบนเวทีที่พื้นยกระดับขึ้นหนึ่งศอกแล้วพูดว่าเราขอยินดีกับท่านท่านทั้งสิบแคว้นที่ได้มาร่วมโครงการเมืองศิวิไลไปพร้อมกันขอให้ทุกท่านกินอาหารกันไปมีความสุขกับค่ำคืนนี้แล้วเราจะเป็นคนสร้างความเพลิดเพลินให้กับท่านทั้งหมดเองพอสิ้นเสียงของท่านเทวดากลุ่มคนทำงานก็พากันส่งเสียงเฮลั่นท่านสุพรรณกล่าวกับเจ้าแคว้นอื่นว่านี่มันงานต้อนรับแบบใดกันทุกคนช่างเป็นกันเอง เสียเหลือเกินทำไมไม่มีใครนอบน้อมพี่นอกพี่เทาเหมือนอย่างประเพณีที่เราทำกันท่านสง่าแคว้นป่าตึงที่นั่งอยู่ด้านข้างได้ตะโกนพูดแข่งกับเสียงที่อื้ออึงของหนุ่มสาวโอยท่านเราก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ช่างมันเถอะ อย่างนี้เราก็ว่าสนุกดี ถ้ามันเสียหาย ท่านเทวดาคงไม่ลงมาร่วมกับพวกเขาได้หรอก ท่านสุพรรณหันไปมองคนอื่นๆ ที่นั่งร่วมโต๊ะต่างก็มีอารมณ์ยิ้มแย้ม ไม่ถือตัวเหมือนอย่างที่อยู่ในแคว้นของตัวเอง ในขณะนั้น เสียงกีตาร์ก็ดังขึ้น เป็นเสียง intro ก่อนเล่นเพลง เป็นเสียงที่อ่อนโยนพริ้วไหว บรรดาเสียงอื้ออึงก็เงียบลง กลัวหูตกหล่นเสียงดนตรีไปแม้แต่คำเดียว ต่อมาเป็นคำร้องรวมกับเสียงกีตาร์ ทุกสิ่งในห้องล้วนหยุดการเคลื่อนไหว เหมือนกับว่าเวลาได้หยุดนิ่งสำหรับพวกเขา แม้แต่เจ้าแคว้นต่างก็มัวแต่รับฟังจนลืมตัว ไม่มีใครแตะต้องอาหารแม้แต่คนเดียว ท่านหนาน แคว้นนุสาคิดในใจ อยากจะเอ่ยถามคนอื่น แต่ดูทุกคนเหมือนใจ จะไปอยู่ที่ท่านเทวดาเสียแล้ว เลยไม่กล้าส่งเสียงออกไป นี่มันดนตรีอะไรท่านร้องแล้วเล่น กล่องอันนั้นมันเข้ากันได้ดีเสียเหลือเกิน ทำไมเสียงนี้ถึงได้ทำให้เราหลงไหล ดึงจิตใจให้นึกถึงคนรักของเราได้นะ ทั้งที่เราได้ลืมไปเสียตั้งนาน อยู่ๆน้ำตาของท่านหนาน ก็ไหลออกมา ใช่แล้ว มันคืออานุภาพของเสียงเพลง เหมือนดั่งชื่อเพลง มนต์รักคาราบาว ที่มีอยู่ท่อนหนึ่ง ได้บรรยายออกมาอย่างเข้าถึง ว่า ลีลาเคลิ้มไป ในบทเพลง ฟังเพลงรัก รักหวาน ปานกลืนกิน ฟังเพลงดิ้น ดิ้นพลาด เรี่ยราดไป ฟังเพลงเศร้า เศร้าจน น้ำตาไหล เคลิ้มใจ อิทธิพล เสียงเพลง ทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากบทเพลงมนต์รักคาราบาวไปเลยแม้แต่น้อย จนเวลาได้เลื่อนเข้าสู่ยามดึกก็คึกคักด้วย เสียงเพลงที่รวดเร็ว วัยรุ่นวัยทำงานก็ออกมา เต้นแรงเต้นการหน้าเวที ทางฝ่ายท่านเจ้าแคว้นทั้งสิบก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยกับพวกเขา ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งรู้ว่า สนุกจนลืมบ้านลืมเมือง เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้ามาถึงเวลาใกล้ปิดร้าน ท่านเทวดาน้อย ก็ได้เล่นเพลงช้าอีกเหมือนเคย เพื่อเป็นการปิดเวที และส่งผู้ชมกลับบ้านนอน เหตุการณ์ก็เหมือนเดิม คอนเสิร์ตจบแต่คุณไม่อยากจบ ระหว่างทางเดิน ก็ได้นำเอาบทเพลง บางช่วงมาขับร้อง แต่มันเป็นการแหกปาก ตะโกนเสียมากกว่า การที่คนร้องอินในเสียงเพลง แต่คนฟังมันง่วงนอน ไม่ได้รับรู้กับคอนเสิร์ต เล็กๆของท่านเทวดา ก็ได้ตะโกนด่า พร้อมขว้างข้าวของ ออกมาพร้อมเสียงพูดว่า ยามสองแล้ว มึงจะแหกปากอีกทำไม โอ้ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็กลุ่มช่างของไอ้ในนั่นเอง ยามนี้ดื่มเมรัยเข้าไป พวกมันเมาขับจักรยานไม่ไหว เลยต้องจูง รุ่งเช้าครึ่งหมู่บ้านต่างก็ตื่นสาย ร้อนไปถึงท่านผู้เฒ่า เจ้าแคว้นทั้งสิบ มายืนรอซื้อข้าวโพดคั่ว แต่ในระหว่างการรอนั้นท่านเจ้าแคว้นก็ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืนนี่ท่านท่านเมื่อคืนเราไม่เคยสนุกอย่างนี้มาก่อนใช่ใช่เราก็เหมือนกันการเลี้ยงแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรมันสนุกสุดใจจริงๆแคว้นของพวกเราทำแบบนี้ไม่ได้หรอกท่านเพราะเราไม่มีเจ้ากล่องเสียงกับท่านเทวดาโธ่แย่เลยไม่เป็นไรอีกหน่อยรถจักรเสร็จการเดินทางมาที่นี่ง่ายนิดเดียวทุกคนมีความสุขทุกครั้งเมื่อกล่าวถึงรถจักรไอน้ำระหว่างทางกลุ่มเจ้าแคว้นไปขึ้นรถจักรแต่ละคนเหมือนแบกถุงข้าวสารถ้าคนอื่นรู้คงขำกลิ้งข้างในมันคือข้าวโพดคั่วนั่นเองขณะที่เจ้าแคว้นทั้งสิบได้จากไปทศก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเคยออกแบบถังเก็บมูลสัตว์เลี้ยงและผักเน่าจึงไปหาลุงน้อยที่หน้าหมู่บ้านเอาแบบไปให้แกสร้างแล้วให้ชาวบ้านเลี้ยงสัตว์เอามูลมาหมักทำแก๊สขณะปั่นจักรยานมาได้ครึ่งทางก็คิดขึ้นได้ว่าร้อนจะตายเราจะมาทำไมนี่ในเมื่อเราจะต้องไปหาขืออยู่แล้วให้ใครก็ได้ในโรงหล่อไปเรียกลุงน้อยมาก็สิ้นเรื่องอ้าวเปลี่ยนใจดีกว่าปั่นมาเกินครึ่งทางเสียแล้วงั้นถือเสียว่ามาซื้อป๊อปคอร์นก็แล้วกันแล้วพูดกับตัวเองว่าเรานี่โลเลใช้ได้เลยเมื่อซื้อป๊อปคอร์นเสร็จเดินเข้าไปห้องบัญชีเห็นจางนั่งเพียงผู้เดียวแล้วยื่นถุงกระดาษใบเล็กที่มีป๊อปคอร์นให้จางพูดวันนี้ทำไมพี่ถึงมาหาจางได้มาหาจางเพราะคิดถึงแล้วก็เดินออกไปด้วยความเขินแต่ทศไม่รู้ว่าจางเขินกว่าทศเสียอีกสวัสดีลุงน้อยแล้วทศก็ยื่นม้วนกระดาษส่งให้ลุงน้อยเอามาคลี่ดูแล้วถามว่าท่านจะเอาถังอันนี้ทำอะไรจะเป็นบ่อน้ำก็ไม่ใช่จะเป็นโอ่งก็มีรูอยู่ด้านข้างแถมยังอยู่ด้านล่างเสียอีกเราจะทำถังหมักของเสียจะทำแก๊สเอามาจุดไฟอ๋อข้าไม่เข้าใจหรอกท่านแต่ข้าจะทำตามแบบที่ท่านให้มาก็แล้วกันทศยิ้มขอบคุณท่านมาก หลังจากนั้นทศก็ปั่นจักรยานกลับมาที่โรงผลิตพร้อมกับกินป๊อปคอร์นไปด้วยอ้าวสวัสดีท่านเทวดามีอันใดหรือเปล่าท่านคืออยู่ไหนเราจะให้ทำปั๊มลม จบตอนที่สี่สิบห้าจุดเริ่มความรุ่งเรืองตอนหกค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะ